กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของเก่งลายพรางกันเพื่อนตัวของเก่งลายพรางเองนะเขาเป็นเน็ตไอดอลชื่อเสียงโด่งดังกันเพื่อนเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเขาเคยติดคุกติดตารางมาหลายรอบกันเพื่อนรอบล่าสุดเป็นคดีเว็บพนันกันเพื่อนติดคุกไปประมาณปีกว่าๆหลังจากนั้นเขาก็พ้นโทษออกมากันเพื่อนจังหวะนี้เองชื่อเสียงของเขาก็เริ่มร่อยหรอลงกันเพื่อนไม่ค่อยมีคนรู้จักไม่ค่อยเห็นตามหน้าสื่อเนื่องจากว่างานไม่มีเงินไม่ค่อยมากันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปวันดีคืนดีตัวของเก่งก็พาน้องนางหางเครื่องคนหนึ่งไปก่งตึงๆกันเพื่อนพาไปในบ้านกันเพื่อนเปิดอนาคอนได้ไม่ใช่นะหยอกๆเปิดปิกาจูให้ดูกันเพื่อนน้องนางหางเครื่องถึงกับตกใจอุ๊ยตายไว้กรีดหลังจากนั้นก็วิ่งหนีออกจากบ้านของเก่งไปแจ้งความจับเก่งในข้อหาอนาจารในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวตัวของเก่งก็ไปรับทราบข้อกล่าวหามากันเพื่อนตรงนี้เองคดียังอยู่ในชั้นศาลตัวของเก่งประเดประดังด้วยปัญหามากมายกันเพื่อนมรสุมรุมเร้าสุดท้ายท้ายสุดตัวของเก่งก็เลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเดินเข้าไปในห้องน้ำกันเพื่อนกลางดึกค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดไปเปิดฝาไฮเตอร์กันเพื่อนตรงนี้เองกระดกไปหนึ่งเกลือกันเพื่อนเต็มปอดกันเลยทีเดียวเข้าเต็มช่องท้องพอเก่งซดเข้าไปเกิดเอฟเฟกต์กันเพื่อนน้ำลายฟูมปากตัวของเก่งก็เลยเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ออกมาจากห้องน้ำเดชะบุญโชคยังช่วยในบ้านเขายังมีคนกันเพื่อนมีลูกสาวมีลูกเขยกันเพื่อนลูกเขยเห็นเข้าไอชิบหายพ่อตากูแดกไฮเตอร์กันเพื่อนจังหวะนี้เองลูกสาวกับลูกเขยของเก่งก็เลยตัดสินใจพาเก่งไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนเรื่องราวของเก่งลายพรางที่ไปซดไฮเตอร์เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเหตุผลกลใดเขาถึงทำแบบนี้กันเพื่อนสูงสุดสู่สามัญเชิญรับชมรับฟังเรื่องราวของเก่งลายพรางเน็ตไอดอลชื่อดังเรื่องนี้กันเลยครับผมสำหรับตัวของเก่งลายพรางนะเขามีชื่อจริงๆว่านายเจรายุกันเพื่อนนามสกุลยิ้มอำไพอายุณปัจจุบันนี้42ปีชื่อเล่นว่าเก่งกันเพื่อนตัวของเก่งเขามีฉายาว่าเก่งลายพรางผมขอเรียกสั้นๆว่าเก่งก็แล้วกันกันเพื่อนย้อนประวัติของเก่งนิดนึงกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของเก่งเขาซัดเสพเนจรมาจากสระบุรีกันเพื่อนบ้านเกิดเมืองนอนเขาอยู่แถวสระบุรีหลังจากนั้นเขาก็มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพพออายุ14ตรงนี้เองเขาเริ่มเสียคนกันเพื่อนออกปล้นเป็นว่าเล่นเจอใครไม่ได้เจอคนตามข้างถนนเขาก็ปล้นกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนติดคุกอยู่หลายรอบหลายคราในจังหวะที่ติดคุกอยู่นี่เองกันเพื่อนเขาได้ไปใส่ออปชั่นเสริมกันเพื่อนมีการไปสักตามตัวก่อนกันเพื่อนหลังจากนั้นก็ลุกลามบานปลายขึ้นหน้ากันเลยทีเดียวหน้าก็ลายตัวก็ลายเขาก็เลยได้ฉายาว่าเก่งลายพรางกันเพื่อนนี่ก็คือประวัติย่อๆของเก่งลายพรางกันเพื่อนหลายคนอาจจะยังไม่รู้กันเพื่อนว่าตัวของเก่งลายพรางเขาดังมาได้ยังไงหลายคนอาจจะงงหลายคนอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปกันเพื่อนย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนกันเพื่อนมันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าโรสกันเพื่อนเป็นคนอยู่ต่างประเทศแต่เป็นคนไทยกันเพื่อนฉายาของเขาก็คือโรส LA กันเพื่อนน้องผู้หญิงคนนี้จะมีพฤติกรรมในการด่าราชวงศ์ด่าพระมหากษัตริย์กันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของเก่งเขาพ้นโทษออกมาเขาก็อยู่บ้านแบบเปล่าๆเปลี่ยวๆกันเพื่อนไม่มีอะไรทำพอเขาเห็นน้องโรสด่าพระมหากษัตริย์ไทยด่าราชวงศ์ตัวของเก่งก็เลยตั้งกล้องด่ากลับกันเพื่อนมีการไลฟ์สดใน Facebook จังหวะนี้เองก็มีผู้คนเข้าไปให้กำลังใจเขากันเพื่อนด้วยสภาพหน้าตาของเขาตัวก็ลายหน้าก็ลายแต่เขายังรักในพระมหากษัตริย์ไทยหลายคนก็ไปติดตามเขาหลายคนก็ไปเป็น FC เขากันเพื่อนตัวของเก่งก็เลยกลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืนกันเพื่อนนี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมเก่งถึงกลายเป็นเน็ตไอดอลกันเพื่อนหลังจากเขาเริ่มดังมาจากจุดนั้นกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขนมกันเพื่อนขายคอนเฟกขายขนมอบกรอบลักษณะเป็นแบบนั้นไปตอนนั้นเอง FC เขาเริ่มเยอะแล้วกันเพื่อนก็มี FC คอยให้การสนับสนุนในจังหวะนี้เองตัวของเก่งก็เริ่มมีความรักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนชื่อว่าน้องเนยเป็นเด็กอายุน้อยๆอยู่เลยกันเพื่อนมารักกับตัวของเก่งน้องเนยเองเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ400 ซีซีได้ข่าวได้อั่วกันเพื่อนพอน้องเนยมารักกับเก่งปรากฏว่ามันเป็นคู่สร้างคู่สมคู่หูตุดาหงันกันกันเพื่อนตัวของน้องเนยก็กลายเป็นคนดังตัวของเก่งก็กลายเป็นคนดังเป็นเน็ตไอดอลทั้งคู่กันเพื่อนหลังจากนั้นชีวิตก็รุ่งโรจน์กันเพื่อนโชติช่วงชัชวาลกันเลยทีเดียวมีงานรีวิวสินค้ากันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นครีมทาหน้าไม่ว่าจะเป็นครีมทาตัวทาแคมทาด่างงานเข้าเติมกันเพื่อนผลิตภัณฑ์มากมายก็ให้ตัวของน้องเนยกับเก่งเป็นพรีเซนเตอร์ช่วยกันรีวิวกันเพื่อนสองคนนี้ก็สร้างฐานะสร้างครอบครัวมาด้วยกันช่วงนี้เองเรียกว่าช่วงสูงสุดของชีวิตของเก่งกันเพื่อนมีบ้านหลายหลังมีรถหลายคันกันเพื่อนใช้ชีวิตอย่างหรูหรากันเลยทีเดียวใส่แต่ของแบรนด์เนมกันเพื่อนนาฬิกาเรือนละเป็นแสนกันเพื่อนรถคันละเป็นล้านเขาก็มีขับมีใช้กันเพื่อนตรงนี้เองเป็นสไตล์ของเก่งในช่วงนั้นกันเพื่อนแต่สุดท้ายในสุดชีวิตของเก่งก็หักเหกันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นตอนที่เขาติดคุกเขาได้นำยาเสพติดเข้าไปในคุกกันเพื่อนเป็นยาไอซ์หลายจีอยู่กันเพื่อนถูกจู่โจมถูกตรวจค้นปรากฏว่าเก่งเกมกันเพื่อนถูกจับยาอยู่ในคุกตอนนั้นเองคดียังไม่เดินกันเพื่อนตัวของเก่งออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวพอเริ่มมีเงินคดีก็เริ่มเดินกันเพื่อนเขาถูกดำเนินคดีย้อนหลังกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเก่งก็ต้องซัดเสพเนจรเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนรอบนี้10 ปีกันเลยทีเดียวในระหว่างนี้เองน้องนางหางเครื่องน้องเนยกันเพื่อนตัดสินใจเลี้ยวกันเพื่อนตรงนี้เองคนติดไม่ท้อคนรอมีผัวใหม่กันเพื่อนน้องเนยก็ไปมีครอบครัวมีลูกมีเต้าไปกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็ยังส่งเสียเก่งอยู่ในเรือนจำให้เก่งได้กินได้ใช้กันเพื่อนหลังจากเก่งติดคุกอยู่ประมาณ 5-6 ปีตรงนี้เองเขาก็พ้นโทษออกมากันเพื่อนแต่ตอนนั้นเองเขาไม่มีเมียแล้วกันเพื่อนพอพ้นโทษออกมาด้วยชื่อเสียงและหน้าตาของเขาที่หล่อเหลาเอาเก่งให้ไม่ใช่นะยอกยอกเขาเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แล้วเขาเป็นเน็ตไอดอลเขาก็เลยผันตัวเองเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกกันเพื่อนเป็นปลาหมึกย่างจังหวะนี้เองก็มีน้องนางหางเครื่องคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเก่งกันเพื่อนชื่อว่าน้องจอยเป็นสาวสวยจากแดนน้ำบูดูให้ไม่ใช่นะจากแดนสตอสาวใต้กันเลยทีเดียวสวยเข้มนมใหญ่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปมาโก่งตึงๆกับตัวของเก่งกันเพื่อนตัวของเก่งก็เลยแต่งงานด้วยเอาจอยเป็นเมียกันเพื่อนช่วยกันขายปลาหมึกในจังหวะนี้เองชีวิตของเก่งก็รุ่งโรจน์ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนเริ่มมีเงินมีทองแต่สุดท้ายท้ายสุดตัวของเก่งก็หลงผิดคิดชั่วกันเพื่อนไอชิบหายขายปลาหมึกอยู่ดีๆดันไปบอกใต้คอมเมนต์มีของดีกันเพื่อนพอกดเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นเว็บพนันกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเก่งรับโฆษณาเว็บพนันกันเพื่อนเป็นปลาหมึก888กันเพื่อนปลาหมึกใต้คอมเมนต์ลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตำรวจไซเบอร์เขาก็ไม่ปล่อยปละละเลยกันเพื่อนตัวของเก่งเป็นคนดังอยู่แล้วเขาจับตาเบิงจับตาดูกันเพื่อนพอเห็นว่าเก่งโฆษณาเว็บพนันตรงนี้เขาก็เลยจับกุมตัวของเก่งกันเพื่อนตอนที่เขาถูกจับเขามีคำสัมภาษณ์กันเพื่อนเป็นวลีเด็ดของเขาบอกว่านี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกกันเพื่อนเขาไม่ได้เลือกทางนี้แต่มันจะเป็นต้องทำจริงๆเนื่องจากว่าเขามีภาระเยอะกันเพื่อนมีรถต้องผ่อนมีบ้านต้องเช่ามีเมียต้องดูแลลักษณะแบบนี้เขาเลยเลือกที่จะโฆษณาเว็บพนันกันเพื่อนไม่ว่าเหตุผลคนใดก็แล้วแต่กันเพื่อนตัวของเก่งทำผิดหลังจากนั้นเขาก็จอเรเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนสเต็ปเก่าสเต็ปเดิมกันเพื่อนหลังจากเก่งเข้าไปอยู่ในเรือนจำคนติดไม่ท้อคนรอมีผัวใหม่กันเพื่อนน้องจอยเองก็ยกมือ bye bye ตัวของเก่งเริ่มตีตัวออกห่างกันเพื่อนแม้ว่าสองคนนี้จะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแต่น้องจอยเองเขาก็ต้องทำมาหากินต้องดิ้นรนต่อไปเขาอยู่ข้างนอกกันเพื่อนความสัมพันธ์ก็เริ่มออกห่างกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของเก่งก็เปล่าเปลี่ยวเดียวดายอยู่ในเรือนจำกันเพื่อนหลังจากเก่งติดคุกได้ปีกว่าๆเขาก็พ้นโทษออกมากันเพื่อนเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานกันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาก็พยายามตามง้อตามงอนตัวของน้องจอยกันเพื่อนแต่ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมตัวของน้องจอยก็เลยยกมือบ๊ายบายหลังจากเขาพ้นโทษออกมากันเพื่อนบอกเราจบกันทีแยกย้ายกันไปเติบโตตัวของเก่งก็เลยโดดเดี่ยวเดียวดายอีกหนึ่งรอบหนึ่งครากันเพื่อนเข้าคุกทีไรเมียเลี้ยวทุกทีกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของเก่งหลังจากเขาพ้นโทษออกมาตรงนี้ก็มีงานแบบบางๆกันเพื่อนมีการรับโฆษณาสินค้าบ้างรีวิวสินค้าบ้างแต่ตัวเขาไม่สามารถกลับไปโฆษณาเว็บพนันได้เหมือนเดิมอีกต่อไปกันเพื่อนโฆษณาปุ๊บถูกจับปั๊บกันเพื่อนแถมเป็นคดีค้างเก่าพ้นโทษออกมายังไม่ถึง5 ปีตรงนี้ศาลเขาจะมองว่าไม่เข็ดหลาบกันเพื่อนไม่สำนึกสักทีตรงนี้เองติดเต็มประตูติดเต็มเกิบกันเพื่อนตัวของเก่งก็เลยไม่กล้าเสี่ยงเขาก็เลยรับงานอ้อมๆแอมๆกันเพื่อนโฆษณานิดๆหน่อยๆโฆษณาสินค้ารีวิวสินค้าลักษณะเป็นแบบนั้นไปมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปกันเพื่อนจังหวะนี้เองมีคนแจ้งเกิดและเฉิดฉายกันเพื่อนมีเน็ตไอดอลรายใหม่ๆขึ้นมาส่วนมากเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณ400 ซีซีได้ขาวได้อวบจิ๋มหนกโนดจิ๋มนุ่มนูนตรงนี้เขาดูกันกันเพื่อนแต่ตัวของเก่งเป็นคนหน้าลายมันเป็นเน็ตไอดอลยุคก่อนคนก็ไม่ค่อยนิยมงานเขาก็เลยไม่ค่อยมีกันเพื่อนจังหวะนี้เองงานก็หายเงินก็หมดทุกอย่างไม่เหมือนเดิมกันเพื่อนเขาก็เลยซัดเสพเนจรไปอาศัยอยู่กับลูกสาวคนโตของเขากับลูกเขยกันเพื่อนไม่ค่อยมีงานรีวิวไม่ค่อยมีงานจ้างกันเพื่อนปรากฏว่าวันดีคืนดีกันเพื่อนช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาตัวของเก่งได้ไปก่อเรื่องใหญ่ขึ้นกันเพื่อนมีน้องนางหางเครื่องคนหนึ่งผมขอเรียกว่าน้องน้ำก็แล้วกันนามสมมุติกันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีได้ขาวได้อวบนมประมาณ400 ซีซีรู้จักกับเก่งในเฟซบุ๊กกันเพื่อนสองคนนี้มีการนัดเจอกันในร้านลาบก้อยซอยห่างกันเพื่อนตัวของเก่งก็พาน้องนางหางเครื่องนี้ไปนั่งกินลาบกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเก่งก็พาไปบ้านกันเพื่อนกะจะไปโกงตึงๆกะจะไปสโมกโกกด่ากันเพื่อนปรากฏว่าตัวของน้องนางหางเครื่องเกิดตระหนกตกใจกันเพื่อนไม่รู้ว่าไปเล่นกันอีท่าไหนกันเพื่อนพาขึ้นห้องไปแล้วกันเพื่อนเปิดกระเจียวให้ดูหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ น้องนางหางเครื่องเปิดอาดลากันเพื่อนวิ่งหนีออกจากบ้านของเก่ง ตัดสินใจไปแจ้งความในข้อหาอนาจารกันเพื่อนไอชิบหายตกลงกันอีท่าไหนไม่รู้ตัวของเก่งถูกแจ้งความเฉยกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของเก่งก็ไปรับทราบข้อกล่าวหากันเพื่อน เขาโดนแจ้งข้อหาไปประมาณ 3 ข้อหากันเพื่อน 1 ก็คืออนาจารอัตราโทษ 10 ปี 2 ก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวอัตราโทษ 3 ปี 3 ก็คือข่มขู่คุกคามอัตราโทษ 3 ปีกันเพื่อน เบ็ดเสร็จแผนนี้มีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีกันเพื่อน แถมประเด็นสำคัญเขาเพิ่งพ้นโทษออกมายังไม่ถึง 5 ปีถ้าติดเข้าไปอีกทีรับรองว่าอ่วมอรไทยกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของเก่งกันเพื่อนเหมือนมรสุมรุมเร้ากันเพื่อน ชีวิตโคตรหักเหกันเพื่อนก่อนหน้านั้นสูงสุดกันเพื่อนมีบ้านมีรถมีรถเอาผาดขับ ปรากฏว่าตอนหลังมาต้องไปอาศัยอยู่กับลูกงานรีวิวก็ไม่มีเงินก็ไม่มีกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นไลฟ์สดขายของตอนหลังมาไลฟ์สดกินเหล้ากันเพื่อน เวลากินเหล้าก็มีอาการสั่นๆกันเพื่อน เหมือนเครื่องกระตุกเหมือนเครื่องไม่ค่อยดีกันเพื่อน ฐานเครื่องรวนลักษณะเป็นแบบนั้นไป เกิดอาการตัวสั่นงันงกไม่รู้ว่าไปโดนชุดไหนมากันเพื่อน แฟนคลับหลายคนก็เข้าไปตำหนิแฟนคลับหลายคนก็เข้าไปด่าเก่ง บอกทำตัวไม่ดีทำตัวไม่น่ารักกันเพื่อนไม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน ตัวของเก่งเขาก็เลยหายหน้าหายตาไปจากโลกโซเชียลได้ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นยังพอเห็นแบบลางๆ แต่ตอนหลังมาเงียบกิ๊บกันเลยทีเดียวกันเพื่อน เมื่อปัญหาประเดประดังเข้ามามากมายในชีวิตขนาดนี้ตัวของเก่งเขาก็เลยตัดสินใจจบเรื่องจบราวจบชีวิตตัวเองกันเพื่อน ในวันที่ 31 ตุลาคมปีพ.ศ. 2568 กันเพื่อน ช่วงกลางดึกกันเพื่อน ตัวของเก่งเขาอยู่บ้านกับลูกสาวกับลูกเขย ในจังหวะนี้เองตัวของเก่งกันเพื่อนเขาตัดสินใจกันเพื่อนเดินเข้าไปในห้องน้ำหลังจากนั้นเขาไปหยิบขวดไฮเตอร์กันเพื่อนเปิดฝาออกกระดกเข้าปากกันเพื่อนดังเอื้อกกันเลยทีเดียวเอื้อกใหญ่ๆกันเพื่อน น้ำยาไฮเตอร์ลงท้องกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของเก่งเกิดเอฟเฟกต์กันเพื่อน ออกฮอนท้องเหยาวกันเลยทีเดียวกันเพื่อนน้ำลายฟูมปาก ตัวของเก่งเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกันเพื่อนเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ออกมาจากห้องน้ำปรากฏว่าเดชะบุญโชคยังช่วยกันเพื่อนในบ้านเขามีคนนั่นก็คือลูกเขยกับลูกสาว ลูกเขยเห็นเข้าไอชิบหายพ่อตากูแดกไฮเตอร์กันเพื่อน ลูกเขยก็เลยพาตัวของเก่งไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนหอบกันพลุงพลังมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลให้หมอพยาบาลช่วยกันเพื่อนในจังหวะนี้เองหมอพยาบาลก็เลยช่วยทำการล้างท้องให้กับตัวของเก่งณขณะนี้ตัวของเก่งปลอดภัยแล้วกันเพื่อน รอดตายอย่างหวุดหวิดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญ มันมีน้ำยาไฮเตอร์บางส่วนเข้าตาเขากันเพื่อนลูกตาเขาปิด ตรงนี้เองต้องรอผลข้างเคียงกันเพื่อนว่าจะมีอะไรเอฟเฟกต์ขึ้นมาอีกหรือเปล่า ตัวของเก่งจะกลับมาใช้ดวงตาได้ปกติหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจต้องดูอาการหลังจากนี้ไปกันเพื่อน แต่ตัวของเขาปลอดภัยแล้วกันเพื่อนการกินไฮเตอร์นิดๆหน่อยๆตรงนี้ไม่เป็นไร หมอบอกว่ารักษาตัวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายกันเพื่อน แฟนคลับสบายใจได้ตัวของเก่งปลอดภัยดีกันเพื่อน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของเก่งลายพรางเน็ตไอดอลชื่อดังกันเพื่อนเหตุผลที่เขาทำแบบนี้เหตุผลที่เขากินไฮเตอร์ เนื่องจากว่าเจอมรสุมชีวิตลุมเรากันเพื่อนคุกก็จะติดอยู่มาลำมาล่อ งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มาลักษณะแบบนี้ใครจะอยู่ได้กันเพื่อน ก่อนหน้านั้นเคยสูงสุดกันเพื่อน ปัจจุบันกลับมาสู่สามัญกันเพื่อน จากคนเคยมีเงินมีทองจากคนเคยร่ำรวย ต้องมาใช้ชีวิตอาศัยลูกกินลักษณะแบบนี้ตัวของเก่งบอกว่าตายซะดีกว่ากันเพื่อน เขาก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้กันเพื่อน เรื่องราวนี้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์กันเพื่อนสอนใจได้ดี ชีวิตคนเราก็ประมาณนี้แหละกันเพื่อนใช้ชีวิตอย่าทะนงตัวใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง มีรวยได้ก็มีจนได้ มีทุกข์ได้ก็มีสุขได้กันเพื่อน ฝากไว้ให้คิดฝากไว้สักนิดกันเพื่อนชีวิตของเก่งเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีกันเพื่อนชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนกันเพื่อน บวชพระเลยดีไม่มีเรื่องวุ่นได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงามให้จะหนีไปบวชซะแล้วกันเพื่อนสำหรับแอดมินเรา เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม